นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนถึงความรักชาติและความภาคภูมิใจที่ลึกซึ้งของคนไทยทั่วประเทศ ธนาคารออมสินได้รวมพลังพนักงานและผู้บริหารจากทุกสาขาทั่วประเทศ เพื่อร่วมกันแสดงความเคารพธงชาติไทย ในโอกาสพิเศษของวันพระราชทานธงชาติไทย ครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี ซึ่งเป็นวันที่สำคัญที่คนไทยทุกคนควรจดจำและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณวชิราการสุด รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มการตลาดเพื่อความยั่งยืน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสิน ได้ร่วมพิธีเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทยอย่างพร้อมเพรียงณสำนักงานใหญ่ของธนาคารออมสิน รวมถึงสาขาต่างๆทั่วประเทศเพื่อรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ผู้ทรงพระราชทานธงไตรรงค์ให้เป็นธงชาติไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย อย่างเป็นทางการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเพื่อเป็นการย้ำเตือนและส่งเสริมความรักชาติความสามัคคี และความภาคภูมิใจในสัญลักษณ์ของชาติไทยที่มีมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปด ปี กิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเคารพต่อธงชาติเท่านั้นแต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความผูกพันและความรักที่คนไทยมีต่อประเทศชาติอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ธนาคารออมสินให้ความสำคัญและส่งเสริมอย่างต่อเนื่องในทุกระดับขององค์กร แต่คำถามที่น่าสนใจคือในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และความหลากหลายทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นธงชาติ และสัญลักษณ์ของชาติยังคงมีความหมาย และความสำคัญอย่างไรในใจของคนรุ่นใหม่ คุณคิดเห็นอย่างไรกับการรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของชาติผ่านสัญลักษณ์เหล่านี้ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย